สวัสดีค่ะทุกคน แกะกล่องคลิปนี้นะคะ มากับ Alice in Wonderland การ์ตูนเรื่องนี้นะคะ เขาฉายตั้งแต่ปี 1951 นะ เซตนี้เราก็ซื้อมาเกินปีแล้วนะคะ ตอนที่ซื้อมาคือเขาแกะบล็อกนี้สำหรับจะไว้ให้สุ่มแล้วนะ แต่เขาไม่มีที่เป็นยกบล็อกใหม่ค่ะ เราเลยต้องเอากล่องนี้มา เซตนี้ก็มี 12 ตัวนะคะ ตามสไตล์ Pop Mart นะ ส่วนตัว Secret ก็จะเป็นตัว alice นะคะ ที่อยู่ในโหลแก้วอะถ้าไปในเรื่องก็คือตอนที่เขาตกลงมาในโหลแก้วตอนที่มันน้ำท่วมจากน้ำตาเขาอะความเห็นส่วนตัวนะคะการ์ตูนเรื่องนี้เราไม่ค่อยชอบนะ ดูทีไรหลับทุกทีนะคะ แต่เข้าใจว่าที่ดังอ่ะเพราะตัวละครอ่ะค่อนข้างจะเป็น iconic ค่ะ เช่นกระต่ายขาวนะคะ แมวเชเชีย หรือว่าราชินีและกองทัพไพ่อะไรแบบนี้ มาดูตัวแรกก่อนนะคะ ได้เป็นแมวเชเชียนะคะ สวยจังเลยอ่ะ สีสันเขาแบบสดใสดีนะคะ มันก็เป็นเอกลักษณ์ของหนังเรื่องนี้นะ ของการ์ตูนเรื่องนี้นะคะ เข้าใจว่าสมัยก่อนสร้างเรื่องนี้มาคงแหวกแนวอะแล้วก็มากับกระทะเหรออะไรเอ่ย อันนี้เราจำไม่ได้นะคะว่าในหนังในการ์ตูนมีพูดถึงไหมนะ ตัวแมวทำสวยด้วยค่ะ คือสัญลักษณ์ของแมวตัวนี้เขาชอบยิ้มแบบฟันแบบเนี้ยทำหางก็สวยนะ เขานอนในกระทะแบบนี้เหรอ ดูการ์ดก่อนนะคะ Happy Cheshire Cat การ์ดด้านหลังเป็นรูปเดาว่าเป็นปราสาทของราชินีหัวใจไหม ตัวแรกมาสวยงาม ที่หยิบบล็อกนี้มาแกะนะคะ เพราะเห็นว่าช่วงนี้อย่างสเกลแพนด้านะคะ ก็ทำเป็นเซตคล้ายๆของ alice ใช่ไหมเหมือนมี multiverse alice เยอะมากเลยค่ะ อย่างปีที่แล้วเราก็เคยแกะลิลิธใช่ไหมที่เขาทำเป็นธีมของ alice เหมือนกันน่ะ กล่องนี้ได้เป็นตัว alice นะคะ แล้วเขาก็เหมือนจะถือดอกไม้นะ กระจิ๋วเดียวเองค่ะ เป็นดอกไม้ที่มีหน้าตานะคะ เพราะมันเป็นความฝันของ alice นะคะ ที่เขาอยากให้โลกของเขาอ่ะมีดอกไม้ที่พูดได้นะ แล้วคิ้วก็ทำสีเหลืองทำให้มองไม่ค่อยเห็นนะคะ ในการ์ตูนอย่างกับคิ้วเขาก็สีดำนะ ที่เท้าเขียนว่า Pop Mart แล้วก็ดิสนีย์นะคะ ก็แต่งชุดตาม iconic เขาเลยนะ แล้วก็ใส่ที่คาดผมเป็นโบสีดำนะคะ Alice with Flower เอาจริงๆเหมือนเนื้อเรื่องของ alice นี่ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะคะ เหมือนเขาเป็นเด็กที่แบบไม่ตั้งใจเรียนหนังสืออะ เขาก็เลยอยากให้มีโลกที่แบบเหลวไหลอะ ได้แมวมาอีกตัวแล้วนะคะ จริงๆตัวละครใน alice เนี่ยจริงๆก็มีหลายตัวนะ จริงเขาไม่น่าจะทำตัวซ้ำมาเลยอะ แล้วก็เป็นเหมือนกานะคะ หรือเอาจริงๆนะ ถ้าคิดตัวละครอื่นไม่ออกนะคะ ก็ทำตัวไม่ต้องถึง 12 ก็ได้ คืออย่าฝืน มันจะได้บล็อกเนี่ยถูกลง <laughs> ตัวนี้ชื่อว่า Naughty Cheshire Cat แล้วน้องก็ถือกา โอ้มือเขาเล็กมากเลยค่ะ ตัวนี้ทำสวยนะ ทำดีอ่ะ คือนั่งอยู่บนหางนะคะ คือถึงตัวซ้ำแต่ก็ชอบนะ <laughs> การทำการ์ตูนเรื่องนี้นะคะ เลยไม่มีขีดจำกัดจินตนาการนะ เพราะว่าพล็อตเรื่องก็คือ เป็นสิ่งที่ alice คิดขึ้นมาว่าอยากให้มีโลกแบบของตัวเองนะคะ เป็นโลกที่แบบนอนเซนส์น่ะ คือเหลวไหลไปเลยนะคะ คือไม่มีอะไรแบบที่มันเป็น เพราะทุกสิ่งจะเป็นแบบที่มันไม่ได้เป็น ก็คือทุกอย่างจะตรงข้ามกันหมดเลย ที่มันเป็นมันจะไม่เป็น ส่วนที่มันจะไม่เป็นมันก็จะเป็น เช่นมีสัตว์เป็นเหมือนคนใส่เสื้อผ้ารองเท้าดอกไม้พูดได้อย่างเงี้ยนะคะ ตัวนี้เขาก็ทำสวยนะคะ เหมือนในการ์ตูนเลยนะ ตัวนี้ที่ alice เจอตอนที่เขามีปาร์ตี้น้ำชาค่ะ กับตัวกระต่ายอีกตัวหนึ่งอะ ที่ถือแก้วมีรูสำหรับนิ้วก้อยด้วยนะ <laughs> และเข้าใจว่าปาร์ตี้น้ำชานี้เขามีเกือบทุกวันของปีนะคะ เพราะว่าเป็นการฉลองวันที่ไม่ได้เกิดนะ ไม่ใช่วันเกิด เพราะเป็นเรื่องตรงข้ามตามจินตนาการของ alice Mad Hatter นะคะ กล่องที่5แล้วนะ เหมือนได้เป็นตัวหลักๆมาหมดเลยนะคะ ตัวนี้ อ๋อ ได้เป็นกระต่ายขาวนะคะ อันนี้ก็เป็นตัวหลักที่ดำเนินเนื้อเรื่องนะคะ ที่ alice เขาวิ่งไล่ตามจนเข้าไปในโพรงอะ เขาก็มากับ ตัวนาฬิกานะ กับอีกอันนึงเหมือน อะไรไม่แน่ใจ หรือว่ามันเป็นอ่างที่ตอนไอ้น้ำท่วมอะ แล้วกระต่ายมันยืนอยู่บนเนี้ย สีทองแบบท้องทองดีจังเลยอะนาฬิกา White Rabbit นะคะ แล้วอะไรมันติดกับอะไรเอ่ย ปลายโซ่มันก็เหมือนมีให้ติดนะคะ แล้วมือก็มี น่าจะเป็นรูเสียบนาฬิกาไหม เอ๊ะ แล้วปลายโซ่ก็คือห้อยไว้อย่างเงี้ยเหรอ อุ้ย ส่วนตรงนี้ ก็วางกับตัวนะคะ โอ้ย ยากไปหมดเลยค่ะ งั้นติดอะไรก่อนดี ติดนะตัวก่อนนะคะ แล้วก็นาฬิกา ทีนี้ยังเงียงปลายโซ่นะ เพราะมันมีปลายแหลมๆนะคะ แต่ว่าหารูไม่เจออ่ะ ไม่รู้เสียบกับอะไร เดี๋ยวดูการ์ดอีกทีก่อนนะ การ์ดกันมองไม่ค่อยเห็น แต่เหมือนเอ๊ะเสียบที่พุงเขาเหรอ อ๋อเจอแล้วค่ะ รูกระจิ๊ดเดียวเอง โอ้โห ต้องตัดภาพไปเลยนะคะ ติดนานมากเลย ไม่ถนัดอย่างแรง ในการ์ตูนนี่สุดท้ายพอ alice ได้มาอยู่ในโลกที่ตัวเองฝันจริงๆอะค่ะ ก็อยู่ไม่ได้ คือทนความบ้าคลั่งของทุกสิ่งไม่ได้อยากกลับบ้านนะคะ และสุดท้ายเขาก็พบว่าที่แท้เขาก็ไม่ได้ไปไหนนะ คือเขานอนหลับกลางวันอยู่นะคะ ที่แท้เป็นเรื่องราวที่เขาฝัน กล่องนี้ได้เป็นตัวกระต่ายที่อยู่กับแมดแฮทเทอร์นะคะ ในงานเลี้ยงน้ำชานะ มาร์ชแฮร์นะคะ เขาถืออะไรอันนี้จำไม่ได้นะ แต่สีสันสดใสสวยงามนะคะ เอ๊ะแล้วข้างบนนี่คือหูกระต่ายเหรอ หูมันเอียงใช่ไหมเนี่ย <laughs> หูเหมือนผมเลยค่ะ หูมันเอียงไปข้างเดียว เฮ้ย ยืนไม่ได้อ่ะ เหมือนขามัน เขาก็ไม่มีฐานนะคะ เหมือนขามันตั้งไปอ่ะ ได้ไหมเนี่ย เออ ได้แต่เอาไว้ข้างล่างดีกว่า กล่องที่7แล้วนะคะ ได้ราชินีหัวใจมาแล้วนะ แต่เหมือนตัวนี้ก็ทำออกมาหน้าตาน่ารักกว่าในการ์ตูนนะคะ แต่ก็ดีนะ ในการ์ตูนดูน่ากลัวไป เขาก็ทำหน้าดีนะ ทำหน้าให้ดูเป็นตัวร้ายได้นะคะ ทำคิ้วหยึกนะ มีตุ้มหูใส่นะคะ สวยนะตัวเนี้ย มือข้างหนึ่งถือคทาหัวใจอีกข้างหนึ่งหยิบชายกระโปรงนะคะ ท่าทางอะไรก็คือเหมือนในการ์ตูนนะคะ แต่ก็ดีที่ทำหน้าตาน่ารักนะ เลยน่าสะสมนะคะ ทรงผมก็ทำสวยนะ นี่ได้ตัวเด่นๆมาครบถ้วนแล้วนะ ที่เหลือก็น่าจะเป็นตัวแบบยิบย่อยนะคะ ตัวนี้นะคะ เขาจะมีแฝดอีกตัวนะ ซึ่ง alice เขาจะเจอตอน เข้าไปหากระต่ายขาวนะคะ ในป่านะ ก็จะมีสองคนเนี้ยเขามาชวนเหมือนชวนเล่นน่ะ เหมือนจะมาอยากเล่านิทานให้ alice ฟังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้เขาก็ทำตัวออกมาน่ารักนะคะ สีสันสดใสนะ ขาเล็กนิดเดียวเองอะ แต่ไม่รู้ทำไมเขาต้องทำมาให้อยู่ในถ้วยกาแฟนะคะ หรือว่าเป็นธีมปาร์ตี้น้ำชาเหรอ อ๋อ หรือแก้ปัญหาขาเล็กหรือเปล่า เดี๋ยวมันจะยืนไม่ได้ คนนี้จะชื่อว่า ทวีเดลดีนะคะ กล่องที่9แล้ว สงสัยจะได้ทหารไพ่นะคะ นั่นไง คือดีนะที่เขาให้มา2ตัวนะคะ ให้มาตัวเดียวนี่ไม่คุ้มนะ <laughs> Red Playing Cards ก็จะเป็นทหาร ดอกสีแดงอ่ะ ก็มีดอกอันนี้ข้าวหลามตัดกับหัวใจละมั้ง ทำดีนะ แล้วก็ถือ อาวุธนะคะ ปลายอาวุธเขาก็จะเป็นสัญลักษณ์นะ ตัวข้าวหลามตัดก็เป็น ปลายเป็นข้าวหลามตัดนะ ตัวนี้หน้าตาแบบบอจอยไร้อารมณ์ ส่วนตัวหัวใจหน้ายิ้มแย้มนะคะ หัวก็เป็นหัวใจนะ ก็ทำดีนะคะ คือมันมีดีเทลอะ ชอบถุงมือที่เขาใส่ด้วยอะ ทำดีนะคะ ลองเอามาเทียบกัน ตรงบ่าก็ต่างกันนะ กล่องที่10สัมผัสกลมๆนะคะ ได้ตัวแฝดอีกตัวนะ คือถ้าแบบมืดๆแล้วมาเจอ คนแบบตัวแบบอย่างเงี้ย เราลองกรี๊ดเลยนะ <laughs> กลัวเหมือนแบบโบโซ่อะค่ะ ตัวตลกอะ น่ากลัว สงสัยจะดูหนังผีเกี่ยวกับพวกเนี้ยมาก คนนี้จะชื่อทวีเดลดัมนะคะ มาใน กระโถน เอ้ย กระถางเหรอ ถ้วยสีเหลืองแล้วกัน ตัวเขาก็เหมือนกันนะคะ จริงๆถ้าในการ์ตูนเนี่ยที่ปกเสื้อสีขาวจะมีชื่อเขาติดอยู่ด้วยนะ ส่วนอันนี้เป็นเหมือนแจกันนะ เหมือนกระถางธูป <laughs> อ๋อ ตัวนี้ถ้าไม่เหมือนตัวเมื่อกี้นะ แขนข้างนึงจะตั้งฉากเหมือนเท้าสเอล อ๋อ ธงเขาหันด้านเดียวกันนะคะ เหลือ2กล่องสุดท้ายนะคะ เดี๋ยวแกะกล่องนี้ก่อนนะ เบาหวิวเลย แน่นอนว่าต้องเป็นไพ่ สีดำนะคะ ก็จะเป็นตัวที่เป็น ดอกโพใช่ไหมกับดอกจิก ก็ชื่อว่า Black Playing Cards อ๋อ ไพ่ไอตัวสำรับสีดำเขาจะถืออาวุธสองมือนะ เขาออกแบบมาดีนะคะ ให้แบบสีดำกับสีแดงแบบมันมีความแตกต่างเนาะ ต่อมาเป็นดอกจิกนะคะ ดอกจิกเหมือนผู้หญิงเลยอะ ข้างบนหัวสัญลักษณ์เหมือนเป็นคนมีผมอะค่ะ แล้วก็เหมือนมีคอเสื้อเป็นก้านดอกจิกอะ ชอบตัวนี้ก็ชอบท่าเขานะคะ ถือสองมือแบบเหมือนอัศวินเลย กล่องสุดท้ายนะคะ ก็ลุ้นระหว่าง alice กับ alice นะ <laughs> ตัวไหนก็ได้นะคะ alice ทั้งคู่นะ ตัวหนึ่งเป็น alice ในแก้ว อีกตัวหนึ่งเป็น alice ในขวดแก้ว แต่ถ้าได้ secret ก็คงดีกว่าอยู่แล้วนะคะ ดูท่าแล้วไม่รู้นะ อ๋อ เรียบร้อย ได้ในแก้วนะคะ ตัวปกตินะ จริงๆอ่ะ อย่างที่เราบอกตั้งแต่ต้นอ่ะ ตัวละครเขามีเยอะนะ เขาไม่น่าทำตัวซ้ำเลยอ่ะ อย่างไอตัวหนอนอ่ะ ที่เป็นแบบ symbolic อีกอันหนึ่งอ่ะ ก็ไม่ทำ Alice in Cup นะคะ ตัวนี้ให้ความรู้สึกเหมือนอยู่ในสวนสนุกเนอะ ที่เป็นไอ้ที่ของเด็กเล่นน่ะ ที่นั่งในถ้วยแล้วหมุนๆน่ะ น้องก็มือเท้าคางนะคะ เท้ากับขอบแก้วนะ แกะครบถ้วนทั้ง 12 ตัวแล้วนะคะ สำหรับเซตนี้นะคะ เราก็คิดว่าถ้าคนที่ชอบ alice น่ะ ก็ควรจะซื้อยกบล็อกนะ เพราะว่าถ้าซื้อตัวเดียวแล้วแบบ ได้ตัวเช่นแบบทวิลเดิลดีอะไรเงี้ย ตัวเดียวมันก็แบบ เอ๊ะ ยังไงซิ ใช่ไหม มันดูไม่ครบนะคะ มันต้องเอาทั้งเซตนะ เพื่อนๆชอบตัวไหนกันบ้างคะ สำหรับเรานะคะ 3 อันดับแรกนะ แมวที่นั่งทับหางค่ะ ราชินีหัวใจแล้วก็กระต่ายขาวค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ และสามารถสนับสนุนช่องโดยตรงได้ที่ปุ่ม Super Thanks ค่ะ และพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายจ้า ลองเอาเซตลิลิตมาเทียบเล่นๆนะคะ ไปดูทีละแก๊งกันเลยนะ แมวเชเชียนะคะ ของลิลิตก็ทำเหมือนเป็นขวดแก้วนะ ที่ alice ดื่มอะค่ะ ที่ทำให้ตัวโตเนี่ยเขาเขียนว่า Drink Me ด้วย แต่ของลิลิตเขาสวยเนาะ แล้วถัดมาเป็นราชินีหัวใจนะคะ ก็ถือคทาหัวใจทั้งคู่เลยนะ เหมือนกันนะคะ มีมงกุฎ นะคะ ส่วนตัวลิลิตเนี่ยเขาจะ มีดอกกุหลาบด้วยนะ ที่เป็นในเรื่องอะที่มีทหารไพ่มาทาสีแดงกับดอกกุหลาบขาวอะค่ะ แล้วก็ ตัว alice นะ อันนี้ก็ เหมือนไม่ได้มีอะไรพิเศษนะคะ ที่แก้มของลิลิตมีแค่ลายไพ่นะ ส่วนกระต่ายขาวนะคะ ก็ถือนาฬิกามาเหมือนกันนะ แต่คนละเวลาใช่ไหม สุดท้ายนะคะ Mad Hatter นะ ตัวของลิลิธเขาไม่ได้ถือแก้วนะ แต่ว่าที่หมวกเขาเขียนว่า Tea นะคะ นี่ถ้าเรามีเซตของสเกลแพนด้าที่เป็น alice อีกอันหนึ่งก็คงได้เทียบกับทหารไพ่นะคะ ตัวที่เป็นไพ่อะ